ข่าวแรกของเรานะคะ พาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามภารกิจของฝนหลวงนะคะ เพื่อเตรียมน้ำในแหล่งน้ำต้นทุนต่างๆ ในเขื่อนต่างๆ ทั่วทั้งประเทศไทยนะคะ และอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือการช่วยลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่นั่นเองค่ะ ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ กล่าวในรายการนารีสโมสรค่ะ ถึงปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือว่าหนึ่งชื่อที่เราคุ้นหูนั่นก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษได้แจ้งนะคะว่าในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ สถานการณ์ฝุ่นนะคะในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคเหนือจะเริ่มดีขึ้น คาดการณ์ว่านะคะเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนแบบเต็มรูปแบบปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า จะคลี่คลาย ทั้งนี้การดำเนินการของภาครัฐ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ทำฝนหลวงนะคะ หรือปฏิบัติการฝนหลวงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้ว แต่ในการปฏิบัติการบางครั้งไม่สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศนั้นไม่เหมาะสม หรือก้อนเมฆไม่ก่อตัวในพื้นที่เป้าหมายนั่นเอง หากสภาพอากาศพร้อมนะคะ ก็จะออกปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้นะคะในช่วงของฤดูร้อนเนี่ยยังพบปัญหาน้ำแล้งแล้วก็ไฟป่าด้วยค่ะนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการมอบแนวทางการปฏิบัติการฝนหลวงให้มีความยืดหยุ่นแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของสภาพอากาศรวมไปถึงลดความต้องการของน้ำแต่ละพื้นที่รวมถึงการเติมน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆค่ะมีแผนการดำเนินการนะคะถึงเดือนกันยายนนี้มีอากาศยานทั้งหมด สามสิบ ลำด้วยกันพี่น้องประชาชนนะคะก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสารขอฝนหลวงได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำนะคะว่าต้นเหตุของปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการเผาป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเตือนเลยนะคะว่าห้ามเผาป่าทั้งในเขตอุทยานวนอุทยานสวนพฤกษศาสตร์สวนรุกขชาติหากพบเนี่ยจะมีโทษจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปีหรือว่าปรับ สี่แสน ถึง สอง ล้านบาทเลยนะคะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะแล้วก็หากพบเห็นคนเผาป่านะคะสามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน หนึ่งสามหกสอง ค่ะ